สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของราศีสิงห์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หัวข้อที่ออมจะมาอ่านคำทำนายไพ่ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังก็คือ สิ่งดีๆใดที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ การอ่านคำทำนายไพ่นะคะ เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ฉะนั้นขอให้รับแต่พลังงานดีๆนี้ไปนะคะ สิ่งแต่งที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ที่ไม่ใช่ของคุณก็ปล่อยมันไปนะคะ รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เอาไปเก็บไว้ในความทรงจำนะคะ เอาไปเก็บไว้เป็นภาพเป็นความรู้สึกนะคะ โปรแกรมสมองโปรแกรมจิตใต้สำนึกเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นเร็วในชีวิตเรานะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ออมก็ต้องขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นะคะ ของผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เพื่อให้อ่านคำนำคำทำนายไพ่ให้ตรงให้ใช่นะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นพลังงานดีๆนะคะ ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่า ใบแรก ในช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณนะคะ อาจจะกำลังคิดกำลังเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าทำสิ่งเก่าต่อยอดสิ่งเก่านั่นแหละนะคะ เพื่อที่จะให้มันงอกออกดอกออกผลนะคะ เพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่านะคะ ให้กับงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานในองค์กรนะคะ หรือว่าธุรกิจกิจการของตัวเองนะคะใบที่สองนะคะ พลังงานของคุณนะคะ บางคนเนี่ยทำภารกิจหรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วจนคุณบางคนเนี่ยสำเร็จงานหนึ่งแล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยกำลังจะสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งมั่น สิ่งที่คุณพยายามทำมานะคะ พลังงานของคุณเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยนะคะ เยี่ยมมาก คุณมีความสุขกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่นะคะ คุณมีความสุขทางใจ บางคนเนี่ยคือไม่ได้พึ่งปัจจัยภายนอกมากเลยนะคะ กลับมามีความสุขกับตัวเอง แล้วก็บางคนไม่ได้กังวลเรื่องเงินแล้วนะคะ คือมีเพียงพอนะคะ หรือไม่ไม่ว่าจะมีมากมีน้อยนะคะ คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็น คุณอาจจะกำลังคิดกำลังหาทางออกเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ คุณจะผ่านมันไปได้นะแปดดาบนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถจัดการได้นะคะ แปดดาบสี่ดาบ ขออนุญาตปิดนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยจะผ่านนะคะ ไพ่ดาบนี่มักจะโดนแจ้งเตือนตลอดนะคะว่าผิดกฎชุมชน ฉะนั้นขออนุญาตปิดนะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่ามีบางอย่างนะคะ ที่คุณยังติดอยู่นะ ไม่ว่าจะความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ระวังการเป็นโรคไมเกรนหรือว่า ทางเดินหายใจนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นมันดีหมดเลย นะคะ มันจะมีแค่ ไพ่ดาบ ที่จริงๆแล้วถ้าจะออกมาคุณก็ออกได้นะ คุณมีหนทางที่แก้ไขแต่มันติดอะไรบางอย่างในใจคุณ มันติดในความรู้สึกเฉยๆนะคะ ฉะนั้นเรามาดูซินะคะว่าเดือนตุลาคมจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณคะ จะมีสิ่งดีๆใดมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ขอห้าใบ งานหนักๆหรือที่สิ่งที่คุณคิดเนี่ยค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นคุณจะได้ออกนะคะ อันแรกเลยเดือนตุลาคม คุณจะได้เดินออกมาจากความทุกข์ความเศร้าความกังวลใจ เพราะว่ามันสามารถเดินออกมาได้ มันสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ สิ่งที่คุณติด บางคนเนี่ยติดมานาน นานมาก จนรู้สึกว่าเป็นความเคยชินแล้ว รู้สึกมันไม่มีผลอะไรกับคุณเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี มันมีในด้านการเดินต่อไปข้างหน้านะคะ ฉะนั้นคุณจะวาง คุณจะหลุดนะคะ คุณจะวางได้ คุณจะออกมาได้กับความคิดความรู้สึกนั้น เห็นไหมไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางทีเป็นหัวหน้าคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณขอความช่วยเหลือของใครนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ คุณ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจาก บุคคลคนนั้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนที่มีเมตตานะคะ เป็นคนที่มีเมตตาต่อคุณ หรือถ้าคุณทำงานอะไรเนี่ย จะได้รับการสนับสนุน สิ่งที่คุณกังวลใจนะคะ มันจะมีคนมาแบ่งเบา แบ่งเบาความกังวลใจ อย่างเช่น เป็นที่ปรึกษาให้ หรือเป็นคนที่ออกทุนให้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับเงิน นะคะ เดือนหน้าคุณจะได้รับเงินในสิ่งที่คุณควรได้รับนะคะ ตาชั่งมาแล้ว ความยุติธรรมมาแล้วนะคะ สองเหรียญ การเงินคุณจะคล่องขึ้น คุณจะหมุนเงินได้มากขึ้น ถ้าบางคนมีมีการติดขัดนะคะ เห็นไหมมีการเปลี่ยนแปลงนะ พฤศเอ้ยเดือนตุลาคมนี้นะคะ ราศีสิงห์นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยเนี่ย เรื่องการงาน เรื่องการเงิน ความขัดแย้ง จะได้ออกนะคะ เนี่ย สิ่งที่คุณกังวล คุณจะได้หลุดพ้น คุณจะสามารถปรับตัวได้ คุณจะสามารถออกจากความรู้สึกนั้นได้นะคะ Temperance กับสองเหรียญมายืนยันนะคะ ว่าคุณจะได้ อ่า บางคนเนี่ย อาจจะได้เปลี่ยนจากความรู้สึกจากเนี่ย จากร้ายกลายเป็นดี จากสิ่งอึดอัดกลายเป็นความสบายใจนะคะ จากคนที่เคยติดขัดนะ ก็จะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูล จะมีการเปิดทางนะคะ โดยเฉพาะ Temperance เนี่ย มันเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นเทวดาเนี่ย ฉะนั้นถ้าคุณติดอะไรสักอย่างหรือว่ามันไปไม่ได้สักทีออกไม่ได้สักที คุณลองขอพรนะคะ สวดมนต์ทำสมาธิขอพร ปรับสมดุล ปรับพลังงานของตัวเองนะคะ แล้วสิ่งนั้นนะมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก สิ่งที่คุณต้องการ มันจะเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ การเงินคุณดีมากๆ แล้วก็การปรับตัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งทางด้านการงานและการเงิน คุณจะมีการเปลี่ยนแปลง การเงินคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ การงานคุณจะเบาขึ้นนะคะ ก็ขอให้รับพลังงานดีๆ อันนี้ไปนะคะสำหรับราศีสิงห์นะคะ สวัสดีค่ะ